สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ <coughs> ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการงานกันก่อนเนาะขอดูภาพรวมการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไรทั้งคนที่ว่างงานหางานอยู่นะคะคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนและคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะภาพรวมการงานเดือนกันยายนชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ อัศวินถือไม้เท้าออกขอโทษค่ะอัศวินถือดาบนะคะมันไพ่มันเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะคะอัศวินถือดาบ7เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่3ดาบ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะภาพรวมการงานในช่วงเดือนกันยายนสำหรับใครที่รองานอยู่ตามหน้าไพ่ก็ยังมีหน้าไพ่ของการเฝ้ารอนะคะ ในเดือนนี้นะถ้าหากคุณรอเริ่มงานใหม่ตามหน้าไพ่ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเริ่มต้น ดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าไพ่ของการรอคอยแต่ไพ่ก็ยังบอกและ อยากให้คุณพยายาม นะคะอัศวินถือดาบนะคะคุณต้องมีความกระตือรือร้นต้องมีความพยายามนั่งอยู่เฉยๆรออยู่เฉยๆไม่ได้นะคะเนาะตัวเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะอยากได้ผลแบบไหน เหตุที่คุณจะต้องทำต้องสอดคล้องกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ในระหว่างนี้นะคะในระหว่างรอเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบทำพาร์ทไทม์ก็ได้ทำจ็อบเสริมก็ได้นะคะลองดูหาอะไรทำด้วยไม่ใช่ว่ารอแต่งานประจำอย่างเดียวนะคะ เอาตามที่เราถนัด เอาตามที่เรา สามารถที่จะทำได้และอีกอย่างหนึ่งมันคือการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ไม่มองว่า งานที่ทำอาจจะต้องระมัดระวังความผิดพลาดจากความไม่รอบคอบ ทำอะไรก็ต้องรีเช็คนะคะ เสร็จแล้วต้องรีเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ อาศัยความรอบคอบ ใจเย็นไม่รีบร้อนจนเกินไปนะคะ จนพลาดบางจุด แล้วพอเขาเรียกว่ามันพลาดถึงเราคิดว่ามันเสร็จแล้ว เราไม่ตรวจมันพลาด ในอนาคตก็ต้องกลับมาแก้อีก ดังนั้นมาเสียเวลาทำให้ดีนะคะ ตรวจสอบ ผลงานตรวจสอบงานให้ดีก่อนที่จะส่งต่อนะคะ ส่วนชาวพฤษภที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ในเดือนนี้มองว่าคู่แข่งก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหา ในการบริหารจัดการ มีอยู่เหมือนกัน แต่มันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะ ที่คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าหากว่าพอมีปัญหาเสร็จแล้วค่ะ ถึงมันจะน้อย หรือถึงมันจะเป็นปัญหาเล็ก หรือมันจะเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าคุณแก้ไขตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นทาง แก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุเนาะ ไม่ใช่แก้ไขปลายเหตุ ปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะลดลงมากขึ้นในอนาคต หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ดังนั้นให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ ในการแก้ปัญหาเนาะ ส่วนธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย มันมองว่าในช่วงเดือนกันยายนก็ประคับประคองไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการเงินกันนะ ชาวพฤษภ ขอดูภาพรวมการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ 9 ไม้เท้า The Star นะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ภาพรวมการเงินในช่วงเดือนกันยายน ไม่มองว่าจะค่อยๆดีขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมาจากหลายเดือนที่ผ่านๆมาเนาะ ไม่มองว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้จะค่อยๆดีขึ้น ใครที่ติดขัดอะไรนะคะ เดือนนี้ยังพอที่จะหายใจหายคอได้บ้าง การเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจะดีขึ้น ใน part ของการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อาจจะเขาเรียกว่ามีการวางแผนนะคะ การเงินด้วยก็ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง mindset แนวคิดแล้วก็การจัดการในเรื่องราวของการใช้จ่ายนะ เริ่มได้แล้วนะคะ แล้วส่วนของโชคลาภตามหน้าไพ่จะยังไม่มีนะคะสำหรับชาวพฤษภเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนกันยายน 2568 ไพ่อยากจะเพิ่มเติมด้านใดบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่8ดาบ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่8ดาบนะ เป็นไพ่6ดาบค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่ดาบเปรียบเสมือนกับปัญหาเนาะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในช่วงเดือนกันยายน ก็คือปัญหาที่ยังมีอยู่ ปัญหาเก่าๆเดิมๆ ปัญหาที่คุณยังคอยประคับประคองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือปัญหารอบด้านในชีวิต ยังคงมีอยู่ คุณต้องประคับประคองไป อะไรที่แก้ได้ก็แก้ อะไรที่ยังแก้ไม่ได้ก็ละไว้ตรงนั้นนะคะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด เพิ่มกำลังแรงใจให้กับตัวเอง เอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ มีสติอยู่กับมัน มีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ มีสติแล้วก็ทบทวนการแก้ไขปัญหากับปัญหานั้นๆในชีวิตของคุณเอง เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ มันอาจจะดูยากลำบาก มันอาจจะดูแบบเหนื่อยนะคะ แต่ก็ ไม่เกินความพยายาม แค่ต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพเนาะ ไพ่เตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ1นะคะ สุขภาพทางการมองเห็นนะคะ สำหรับชาวพฤษภเนาะ 2นะคะ จะเป็นพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ยกของหนัก ปวดหลังนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนาะ ก็อยากให้ชาวพฤษภเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกันยายน ไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงเสริมกำลังใจด้านใดบ้างนะคะ ไพ่เด็กถือ เหรียญค่ะ The Moon นะคะ 9ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่5เหรียญ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง 1เลยนะคะ ไพ่แนะนำเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่าง 2 การทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา 3 การทำบุญเกี่ยวกับ ยารักษาโรค 4 การทำบุญเกี่ยวกับ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม จะทำกับมูลนิธิ จะทำกับโรงเรียนทำกับวัด โรงพยาบาล ตรงไหนก็ได้นะคะ เอาที่คุณสบายใจ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ อะไรที่ดีก็รับไว้นำไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับ ก็วางไว้ตรงนั้นนะคะ ถือว่ามาดูเพื่อเป็น ความบันเทิงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภในช่วงเดือนกันยายนผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ